ล้ำหน้าโชว์ช่วงที่ 3 ครับสนับสนุนโดย Wiko สมาร์ทโฟนจากฝรั่งเศสครับ
ครับผม
วันนี้
ครับ
มีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Wiko มาแนะนำครับ
ครับ นั่นชื่อ Wiko Kenny ครับนี
Wiko Kenny
่ สังเกตชื่อจะมีเอกลักษณ์นะ
จะลงนี่นี่ตลอด
เลนนี่
เจอรี่
เจอรี่
ฮะ
อะไรครับ
อะไร
ทอมมี่โอ้หลายตัวมากนี่ก็ล่าสุดคือเคนนี่นะฮะก็ไปนึกถึงศิลปินว่าฮะเป่าแซก
ทอมมี่ เคนนี่ เคนนี่จี
ครับ
แป๊บอะไร
มาดูกันเลยนะครับตามสไตล์ของ
สักอย่าง
Wiko นะครับกล่องสีบีดนะฮะ
ครับ นี่ อันนี้เอกลักษณ์
สวยงามสีเขียวสีบีดนะครับ
ครับ
วันนี้มีรุ่นน่าสนใจมาแนะนำครับพี่หลาม
ครับ
นั่นคือ Wiko Kenny ที่เป็น 4G ราคาแบบ ราคาประหยัดอะ
4G ราคาประหยัด
หลายๆคนบอกว่าไอ้ราคา 2,990 บาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้าง
ฮะ 2,990 เป็น 4G
นี่เลย 4G
โห
มาเลย
เจ๋งมาก
ยุคนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนต้องไปอยู่สู่ยุค 4G แล้ว
ครับผม
บางท่านบอกว่า 4G ถ้าจะแพง
นี่
สำหรับ Wiko ไม่แพงครับ มาดูนิดนึงนะฮะ
ไม่แพงเลย ครับผม
ดูดีไซน์ครับ สวยงามตามแบบฉบับของ Wiko สมาร์ทโฟนจากฝรั่งเศส
ฮะ
ดูนะฮะผิวพรรณ
ฝาหลังดูฝาหลังโอ้โห
เป็นไง ผิวพรรณสวยงามนี่โอ้โห
ฝาหลังสวยมากสวยมาก
ถ้าได้จับตัวจริงจะรู้เลยว่ามันสวยมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านกล้องนี้อาจจะดูยังไม่เท่าตาเห็นนะ
ฮะ นี่เขาจะมีลาย texture ของเขาด้วย
มีลาย texture แบบสไตล์ metallic เลยนะฮะกล้องหลังครับผม
นี่
5 ล้านนะฮะพร้อม
ฮะ
LED flash นะครับ
ครับ
ด้านหน้าจอ 5 นิ้ว
ครับ
กล้อง 5 ล้านเหมือนกัน
ฮะ
โดยใช้ตัว Display Flash นี่คือใช้ความสว่างจากจอเป็นแฟลชนะครับผมนะฮะ
อืม ครับผม
ดีไซน์สวยงามนะครับ
ฮะ
ด้านบนนี่เป็นช่องเสียบชาร์จ พร้อมช่อง
ครับ
3.5 มิล
นี่
นะครับ ตัวดีไซน์นี่จอ 5 นิ้ว FWVGA ไปดูสไลด์ถัดไปครับนะ
มาครับ
ครับ ให้มากกว่าเร็วมากกว่า เพราะว่าที่ระดับราคา
นี่
2,990 นะฮะ
ดู สไลด์ concept เลยครับนี่ให้มากกว่าเร็วมากกว่า
ครับ ระดับ 2,990 คุณได้ 4G
นั่นไง
นะตัวนี้เป็น Quad Core CPU นะครับ MediaTek นะฮะ
ครับ
6737M นะฮะ
ครับ
พร้อม RAM 1 กิก ROM 16 กิกเลยนะ
ครับผม
ใส่ Micro SD card ได้ถึง 128 โอ้โห เยอะทีเดียว
นี่
ไวแน่นอนอย่างงามเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
มี 3 สีสวยงามครับนะที่บอกครับ
ห้า
สีนี้คือสีบีด
ห้า
แล้วก็ยังมีสีดำนะฮะแล้วก็มีสีทองนะฮะ
สีดำ สีทอง
สวยงามมาก
ครับผม
ชัดเจนทุกมุมมอง display เป็นแบบ IPS display
อ๋อหน้าจอสว่างสดใส
เพราะฉะนั้นนี่ หน้าจอ 5 นิ้วแต่เป็นจอ IPS เพราะฉะนั้นสีสันสวยงามนะครับผมนะฮะแล้วก็กล้อง
ฮะ
5 ล้าน
ครับ
นะฮะจากกล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลัง 5 ล้าน ไปดูโหมดกล้องนิดนึงปั๊บนะโหมดกล้อง
เท่ากันเลย ฮะ
นะครับโหมดกล้องนี้เราปัดทางนี้มาปุ๊บ
มาที่นี่แล้วครับขยายใหญ่มาครับฟับ
เห็นไหมฮะ ปัดซ้ายปุ๊บเมนูกล้องมาเลย
นี่
เดี๋ยวออกแล้วหลุดคอภัย
ออกไปเนี่ยฟึบ
นะปัดปุ๊บนี่เมนูกล้องมาเลย
ฟึบอ๋อเรื่องโหมดอย่างนี้
ใช้งานง่ายมากนะฮะแล้วก็ยังมีแบบ
ครับผม
HDR ด้วยนะ
ฮะ
ผมมีแบบถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเปิดรูปให้ดูสักรูปหนึ่ง
ฮะ นี่ดูแกลเลอรี่กันซะหน่อย
นะเดี๋ยวนะแกลเลอรี่เดี๋ยวนะฮะอ้าวผม
ฮะหาก่อนไอคอนไม่คุ้นเคย
สายตาสั้นอีก สายตายาวนะฮะเดี๋ยวนะ แกลเลอรี่อยู่นี่
นี่มาแล้วครับ
เปิดภาพ มีไปถ่ายภาพมานะครับ
ฮะ
ภาพที่แบบว่า ข้างนอกกับข้างในเห็นไหม
ฮะ
สภาพแสงเป็นยังไง
โอ้ เขาเฉลี่ยแสงได้นะ
เห็นไหม คือเฉลี่ยแสงเป็น HDR แล้วเนี่ยทำให้ภาพเนี่ยไม่ว่าจะถ่ายพร้อมกับข้างในข้างนอกพร้อมๆกันเนี่ย
ครับครับ
นะฮะมันจะทำให้ความสว่างทั้งข้างนอกข้างในนี่เห็น
อ๋อ
เท่ากัน ไม่ใช่บางกล้องเนี่ยไม่มีโหมด HDR ใช่ไหมครับถ่ายปุ๊บเนี่ยข้างในมืดข้างนอกสว่าง
ครับครับ อืม
นะครับเราก็ยังมีโหมดอย่างที่บอกครับมีโหมดแฟลช
ครับ
ไฟแฟลชด้านหน้า นะถ้าเกิดเราจะถ่ายแบบเซลฟี่
ฮะ
นะเราก็ปัดอย่างนี้ปุ๊บนี่เปลี่ยนเป็นด้านกล้องด้านหน้า
Display Flash นะครับ
แล้วก็มี display flash ด้วยนะครับก็ทำให้การถ่ายมันก็จะง่าย
นี่ครับ กดถ่ายปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวนะตั้ง display flash ก่อน
เดี๋ยว ต้องเปิดแฟลชก่อน
ปุ๊บเนี่ยไหมก็จากนี้พอดีตรงนี้แสงพอดีไง
อ๋อเขาจะสว่างวับขึ้นมา ฮะ
ไฟแฟลชก็นิดเดียว
ถ้าเป็นที่มืดๆก็จะช่วยได้เยอะเลย
นะครับผมแล้วก็ลงตัวกับฟังก์ชันใหม่ๆเพราะว่า
ครับ มาดูสไลด์ต่อ
เป็น Android Nougat
ครับผม
นี่ 2,990 เป็น
ฮะ
Android Nougat 7.0
เดี๋ยวก่อน สมาร์ทโฟน 2,900 ได้ Android 7.0
นะฮะ ถูกครับพี่หลาม
ตัวละหมื่นกว่ายังได้ 6.0 อยู่เลย
นะฮะแล้วก็ CPU ระดับ Quad Core ของ MediaTek ด้วยนะฮะแล้วก็ทำงานได้ดีมาก
<laughs> นี่ ครับ
ระบบเมนูนะครับตามสไตล์ของ Wiko เลย
ดูดีทีเดียว
จะเหมือนรุ่นใหญ่ นะครับแล้วก็ยังมีพวกแบบว่าเมนูพิเศษอย่างเช่นกด
ครับ ฮะ
ปุ๊บปุ๊บเนี่ยดับเครื่อง
ใช่
กดก็ display ขึ้นมา
ครับผม
นะฮะหรือว่าจะเป็น shortcut ต่างๆนะฮะเวลาอย่างเช่นเขียนตัว
ฮะ
C อย่างเงี้ยปุ๊บ
อ๋อ อันนี้ เขียนบนหน้าจอ
โหมด call ออกมาเลยนะฮะมาสิปุ๊บนี่เห็นไหมอะไรต่างๆพวกนี้เป็นแบบฟังก์ชันแบบคนโทรมา
ฮะ นี่ฮะคอเบิร์ดมาเลย ครับ
คว่ำหน้า หยุดเงียบอะไรพวกนี้หรือยกมือรับสายอะไรต่างๆนะครับ
เงียบมา เจ๋งเจ๋ง เจ๋ง
แบตเตอรี่ 2,500 มิลลิแอม
ครับ
อยู่ได้สบายๆหลายวันนะสำหรับราคา
ฮะ
2,990 บาทไปดูคะแนนนิดหนึ่งครับ
ไปดูครับ
นะ คะแนนได้ไป 4.26 นะฮะ
4.26 ดาวนี่
คือการออกแบบก็ดีนะฮะสเปคก็เยี่ยมตามราคานะ
ครับ ฮะ
ฮะแล้วก็แต่ราคานี้ดีมากคือราคาคือ 4.5 มาดูนี่นิดหนึ่งก็ได้ครับถ้าอยากจะรู้นะฮะ
ครับ ฮะ ยังไงฮะ
AnTuTu ครับ
เดินตู้ตู้โอ้โห
AnTuTu นี่ AnTuTu 25,000 25,000นะ
นี่ เครื่องละ 2,900 อันตู้ตู้ได้ 25,000ไม่ธรรมดา
2,900 ได้ 25,000 นะฮะ ถ้า 25,000 นี่ย้อนกลับไปสักปีกว่าๆที่แล้วนี่คือราคายังแพงกว่านี้มาก
ฮะ ใช่นะฮะฮะ
นะครับผมนะขอบคุณทาง Wiko ประเทศไทยนะครับ
ครับใครอยากได้สมาร์ทโฟนราคาประหยัด 4G ด้วยก็ตัวนี้เลยนะฮะ Kenny นะครับไปที่งาน mobile
ตอนนี้ ในงาน Thailand Mobile Expo ไปเลยฮะตัวนี้ขายในงานในครั้งแรกด้วย
มีของแถมด้วย
ของแถมด้วยครับผม
นะฮะปิดวงไปเล่าข่าวทางด้านโน้นครับตามมาเลย
ครับผมฮะ